สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้กับช่องหนิงตั้มซุปตา Channel
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเป็นภารกิจอะไรครับพี่ตั้ม
อ่ะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีภารกิจนะครับจัดยิ่งใหญ่ให้อาหารปลากันเลย
วิมันเป็นยังไงอะอยากรู้
ก็คือนะครับสืบเนื่องมาจากคลิปที่ผ่านมานะครับที่เราได้ทำกระทงอาหารปลากันไป
เออ
ก็จะมีอาหารเม็ดสีสีเห็นจำได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
และทีนี้ครับมีแฟนคลับนะครับ FC ตัวยงของเราหนึ่งคนก็คือน้องนิ่มนะครับจาก
จากระยอง
จังหวัดระยองนี่ครับเขาก็บอกว่าพี่หนิงพี่ตั้มหนูอยากรู้ว่านะครับถ้าเกิดเราอาหารปลาเยอะๆเนี่ยไปใส่กะละมังแล้วเทตุ้ม
เออ ตู้
ไปให้ปลาอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าปลาสวายเนี่ยมันจะแย่งกันกินหรือว่ามันจะแบบไม่กินหรือมันจะหนีหรือมันจะยังไงขนาดไหนบ้าง
เออ เออแต่
เออ
อยากรู้เหมือนกันนะเพราะว่าคอนเทนต์เนี้ย
เออ
เรายังไม่เคยแบบตู้มแบบเยอะๆเลยนะอาหารปลาเนี่ย
เรายังไม่เคยใช่ไหม
ยัง
และทีนี้น้องก็เลยบอกว่าหนูโอนตังมาให้พี่ได้ไหมหนูจะทำบุญให้อาหารปลานะครับจำนวน10ถุงเลยนะครับ
เออ เรียกได้ว่าให้อาหารปลาด้วยกันแล้วยังมีความสนุกในวันนี้ให้ทุกคนได้รับชมกันอีกนะครับ
แล้ว10ถุงนี่จะบอกนะ
ทำไมครับ
ถุงขนาดนี้
โอ้ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถุงนึงนี่ทำกระทงได้ประมาณ10ใบเลยนะ
เออ
แล้วมันจะเยอะขนาดไหน10ถุงอะ
ใช่
โอ้โหเยอะมากๆเลยนะเชื่อว่าปลาต้องแบบ กระน้ำกระจายอะบอกเลยวันนี้
ปลากินคำเดียวไม่อิ่มมาต้องอย่างเงี้ย
แต่ทีนี้สิ
ทำไม
<laughs> แต่ทีนี้
ทำไม
ประเด็นของเรา
เออ
ร้านขายอาหารปลาในวัดเนี่ย
เออ
มันมีอยู่2ร้าน
2 ล้านเหรอ
เราทำไงดีพี่หนิง
งั้นเอางี้ได้ไหมพี่ตั้ม เราก็อุดหนุนไปเลยทั้ง2 ล้าน
หรอ
เออช่วยเขาซื้อกันไป
อ๋อคือ10ถุงเนี่ย
เออ
ก็แบ่งซื้อร้านละ5ถุง
เออ
ดีไหม
ได้จะได้ไม่น่าเกลียด
เนาะความคิดที่ดี
ใช่ อ่า
นะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราเตรียมตัวนะครับไปเดินไปที่วัดเนี่ยไม่ได้ไปไหนไกลไปซื้ออาหารปลาก่อนจ้า
วิดีโอนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรแนะนำผู้ใหญ่ เฮ้ ผู้ใหญ่ต้องแนะนำเด็กสิ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะ
ในวัดเราก็มีร้านขายอาหารปลาอยู่2ร้านนะครับ
ครับ
เราก็จะ
ซื้อร้านเดียวไม่ได้เราก็ต้องอุดหนุน2 ล้าน เป็นการกระจายอะไร
<laughs> แต่ถ้ามี20ล้านอ่ะ
ก็ซื้อไปเลย20 ล้าน
ถุยอ่ะนะครับ
นี่ถุงที่หนึ่งนะ
อ่ะ มาหยิบไปเรื่อยๆนะครับ
ถุงนี้ดีกว่า
ร้านนี้นะครับผม
นะนี่เนี่ยหั
หัว
ว นี่
โอ้โหอ่ะเลือกไปเรื่อยๆจ้า มาอีกร้านกันแล้วนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่อยู่ในวัดสุวรรณารามนะครับ
อ่ะจัดไป
อันนี้คือยังไงครับดึงเลยหรือว่าไงครับ อ๋อปลดเอาเพราะว่าถ้าดึงปุ๊บนะร้านพังต้องซ่อมร้านเขาด้วยนะ
ปลดเอาเลยลูก <laughs> ปลดเลยลูกปลดเลยเอามา
ปลดคล้ายๆกับปลดหนี้หรือเปล่า
<laughs>
เราจะมาแจกกันทุกที่นะครับวิธีแบบนี้นะครับ
อ่ะ รอดูกันนะจ๊ะ ทุกคน <laughs> ตอนนี้
แน่นมากตอนนี้
พลุงพลังมากนี่ แล้วคือใดๆทำไมรู้ไหม
ทำไมครับ
ซื้อร้านละ5ห่อใช่ไหม้
โอ
ร้านแถมให้ร้านละ1ห่อด้วย
น่ารักเนาะ
ร่วมทำบุญไปด้วยกันนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องนะฮะ ไปเทใส่นี่ไง
กะละมัง
กะละมังไหม
อืม
แล้วก็ตู้มไปทีเดียวเลยเพราะว่านะครับเจ้าภาพที่เขานะฮะทำบุญอาหารปลาครั้งนี้มานะครับ
ครับ
กับน้องนิ่มนะครับจากระยองนะครับแฟนคลับของพี่หนิงพี่ตั้มเองนะฮะ
ทำไมครับ
เขาบอกว่านะครับอยากเห็นแบบตุ้มๆเลยอยากเห็นว่าปลามันจะแย่งกันยังไงเนาะ
คือ ง่ายๆเนี่ยนิ่มไม่ชอบ
ทำไม
นิ่มอยากหาวิธีที่มันยากๆให้พี่หนิงพี่ตั้มทำหน่อย
กลัวไม่ได้งานกลัวไม่มีงาน <laughs> เดี๋ยวจัดให้น้องนิ่มจ้า
อ้าวเล่เข้ามาจ้าเล่เข้ามาเล่เข้ามา
เดี๋ยว
ฮะ
มานั่งขายอาหารปลาเหรอ
เปล่าเรียกให้ปลามากินอาหารปลา
<laughs> เรียกปลามากินอาหาร
เยอะขนาดนี้กินคนเดียวไม่ไหวเว้ย
เหรอโอ้โหนะครับนี่เราอยู่ตรงริมน้ำกันแล้วนะครับตอนนี้นะฮะแล้วขอบอกว่าไงรู้ไหม
ทำไมครับ
อาหารปลา12ถุงนี้นะครับจะลงสู่คลองนี้นะฮะ
แบบตู้
ตู้มเดียวเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะครับก่อนอื่นใดเลยเรามาช่วยกันนะฮะแกะอาหารปลาใส่กระมัง3ใบนี้กันก่อนอ่ะแม่มาแล้ว
ครับ
มาแล้ว
แม่อยู่ง้น
ไปเลยจะยืนหรือจะนั่งเอาให้ดี โอ้โหมีดารารับเชิญด้วยอย่างนี้งานใหญ่นะน้องนิ่ม
งานใหญ่งานช้าง
น้องนิ่มที่ส่งทุเรียนมาให้อ่ะแม่
เหรอ
ให้แม่คอยเท
อ่ะแม่ข้างหลังนี่ใครเพื่อนเหรอ
นกจ้า
นู่นฝั่งนู้นนกเหรอ
สีน้ำตาลนู่น
นก
อุ้ย
<laughs>
ลูกน้องลูก
อ่ะตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต้าเป็นตากล้องนะวันนี้เทไปเรื่อยๆหุยมันจะพอไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่หนิงเป็นคนตัดแล้วก็ให้แม่นู๋แดงเป็นคนเทใส่กระมังนะครับ
เป็นไรกันแค่ทั้งถุงนี่เลย
มันจะพอไหมเนี่ย
อุ้ยตกใจหมดเลย
<laughs>
โอ้
น่ารักมากนะครับ
เพื่อนเป็นนกเป็นหมานะครับ
เพื่อนเป็นนกเป็นหมาไม่ใช่กุชัยเทวีนะครับไม่เรื่องเป็นนกเป็นงูโอ้โหมันจะพอเหรอสงสัยต้องตุ้ม2รอบแล้วมั้งเนี่ย2ตุ้มไหม
สองตุ้ม
2ตุ้มเนาะอ่ะตุ้มแรกให้เสร็จก่อน ให้ได้สัก6ถุงก่อนไหม
กินไหมจ๊ะ
เฮ้ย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 
No, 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 no.
กินด้วยอ่ะ
ไปแล้ว กินด้วย อ่ะ ได้กี่ถุงแล้วนะ
โอ้โหตอนนี้เหรอ1 2 3 4 5 6 7เหลือ7ถุงอ่ะ
เหลือ7ถุงเหรอไอ้ดีแม่ระวัง6นะ เอา6ถุงก่อน6ถุงแรกให้เสร็จก่อน
หอมมาก
แม่มาใส่กระมังแดงก็ได้นะ
นี่เลย ภารกิจวันนี้จะต้องสนุกกันอย่างแน่นอนนะครับ
อ่าฮะ นะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เก็บเก็บเก็บ
ตอนนี้นะครับ6ถุงลงกระมัง3ใบเรียบร้อยแล้ว
แค่นี้ก่อนใช่ไหม
ยังเหลืออีก6ถุงใช่ไหม ขอเป็น2ตุ้มแล้วกันนะ
ขออนุญาตนะครับแบ่งเป็น2เซตนะครับ
2เซต
นี่คือกระมังไม่เล็กนะกระมังใหญ่นะ
กระมังซักผ้าเลยอ่ะ นะครับ
ไปเลยไปเลย
<laughs> คุยกับหมาเหรอ
คุยกันรู้เรื่อง
อ่ะ
กินไหม
แม่เคยเจอคำนี้ป่ะ
นะ
หมาเหม่อ
เปล่าหมางงยาแดง <laughs> อ่ะพร้อมหรือยังเดี๋ยวเตรียมนี้เตรียมตัวไปเทให้ปลากันจ้า ตอนนี้นะครับ3กระมังแรกหรือว่า6ห่อนะครับ6กระสอบของเราพร้อมแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูความตื่นเต้นและความตระการตาของปลาสวายริมคลองวัดสุวรรณกันครับ
เดี๋ยวจะนับนะ1
แม่เตรียม
2 3ไป วู้ โอ้ทำไมเงียบมันยังตกใจอยู่มันยังตื่นเต้นอยู่มันยังตื่นเต้นอยู่
สวยมากสวยมาก
ไหนมันมายังมันมายังมันมายังเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยก่อนช่วยก่อน
ช่วยก่อนช่วยก่อน เรียกกันมาเรียกกันมา
มาเร็วมาเร็ว
ตอนนี้น้องนิ่มนะครับเจ้าภาพอาหารปลาวันนี้นะครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยไปเรื่อยๆเลยนะมีความสุขมากๆนะน้องนิ่มนะโอ้โห กินไหมกินไหม โอ้โห ก็คือว่าเมื่อกี้เราไม่ได้เรียกก่อนเนาะ
ใช่
มันก็เลยไม่ตูมเท่าไหร่แต่ว่าถามว่าแย่งกันกินแบบสุดๆเลยนะ ถือว่าแย่งกันกินเลยนะ
นี่ทุกคนมาดูนี่
อุ้ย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  ฮะ
สามารถลูบหัวน้องได้ด้วย
ลูบหัวได้
นี่เล่นกับน้องได้ด้วยคือปลาที่นี่เชื่องนี่ นี่เห็นไหม
อุ้ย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  เอ้ย เอ้ย
เทถุงมา
ยังไม่ได้เทนะครับอย่าเพิ่งเทครับใจเย็นนะครับให้แม่เทไปเรื่อยให้แม่เทไปเรื่อย
เทไปเรื่อย
เทไปเทไป ฝั่งนี้นะครับ คุณป้ากำลังเทไปด้วยนะครับ เมื่อกี้ทำไม
ตะกี้มีแม่ค้าอยู่ร้านหนึ่งนะครับ
ร้านที่สอง
คุณแม่เล็กแม่เล็ก
แม่เล็กมาร่วมสนับสนุนด้วย
มาร่วมสนับสนุนบุญในครั้งนี้นะครับ
เขาบอกว่าอ่ะ เอาอาหารมาร่วมด้วยไม่ต้องไกลมากไม่ต้องไกลมาก ไม่เห็น
คือเป็นคลองเลยนะคุณ
เฮ้ยเน่ง
อันนี้อย่าพึ่งอันนี้อย่าพึ่ง
โอ้โหโอ้โหมีนกมาด้วยอ่ะ
มีนกมาด้วย
ธรรมชาติสุดๆธรรมชาติสุด
ๆนกมานกมาโอ้โหกินกันให้อิ่มเลย
โอ้โหอิ่มทั้งปลาทั้งนกทั้งหมาเลยครับวันนี้นะฮะ
ให้อิ่มไปเลย
โอ้โห ยอดไปเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะปลาสวายหน้าวัดนะฮะเป็นภาพที่สวยงามมากๆฝั่งตรงข้ามก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะ
ตั้ม ดูฝูงนกข้างหลังพี่ตั้มซะก่อน
ดูฝูงนกซะก่อน
นี่
โอ้โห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  โอ้โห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  นกก็หิวเนาะ
นกก็หิวปลาก็หิว
นกก็หิวนกก็หิว
นะครับใครอยากมาที่วัดสุวรรณารามนะครับมาได้เลยนะ
อ่ะน้องนิ่มให้อาหารนกด้วยจะได้ไม่นกลูก
จะได้พี่นก
<laughs> จะได้ไม่นก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ6ถุงที่เหลือนะ
ใช่
โอเค วู้ หุยเราเจอนี่ด้วยปลาสวายเผือกเขาบอกว่าปลาสวายเผือกเนี่ยไม่ได้เจอกันง่ายๆนะถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับวันนี้ใครได้เจอปลาสวายเผือกหายไปไหนแล้วนี่แต่เมื่อกี้เห็นทันนะ
มีใครเห็นบ้าง
มีใครเห็นบ้างครับมีใครเห็นบ้าง
พิมพ์มาเลย
สุดๆไปเลยนะปลาเผือกนะครับ
โหวันนี้แม่นู๋แดงและมีความสุขที่สุดเลยนะ
อ่ะ เปล่า
ทำไมฮะ
จะรีบเทรีบกลับบ้านเรื่องของเรื่อง
ทุกคนตอนแรกนะครับที่พี่หนิงกับพี่ตั้มนะครับบอกว่ามีร้านของคุณแม่เล็กในใจดีสมทบทุนในการร่วมทำบุญครั้งนี้มา1ถาด
แล้วไงต่อ
ไม่ใช่ว่าใจดีร้านเดียวนะ
อ่ะ
2ร้านเลยนะคุณ
อุ้ยเขาบอกคุณสารยาใจดีมาก
ตะกี้ร้านของพี่ตุ่มนะครับมาแถมให้อีก1กระป๋อง
ให้
ร่วมบุญกันครั้งนี้
เอาไปเรียกปลามาก่อน
เนี่ยเดี๋ยวกระป๋องนี้เราจะเรียกปลา
เรียกเสร็จแล้วรีบตุ้มเลยนะ
อ่ะแม่อันนี้ให้แม่เรียก
เต็มตัวเลยนะ
อันนี้ให้แม่ตักให้ปลานะ
ตะหลิวเอาไว้นะแม่ทัพพีเอาไว้นะ
มึงไม่สงสารขาจะโดดไปเหรอ
อ่ะ มา
มา
เรียกมาก่อนเรียกมาก่อนเรียกมาก่อนเร็ว
เรียกมาเรียกมา
มาแล้วเว้ยอันนี้มาเว้ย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  เร็วเร็วเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวมันหมดเร็วกำลังมากำลังมา
กำมังให้กำมังเลย
เทเลยแม่ตุ้มเลย
ไปเลย
ตุ้มเลยตุ้มไปไปไปโอ้โหโอ้โห
ตาม กำมัง
มา ตุ้มโอ้โหโอ้โหอันนี้
อ่ะเทมาครึ่งนึง
รู้สึกว่าจะสนุกสนานกว่ารอบแรกนะฮะเรารู้แล้วนะครับนี่ นะครับ
มาเลย มาแม่หยิบขนมปัง
ไปไปไปสาดไปสาดไปสาดไป
เข้าไป
สาดไปครับอันนี้คือ
เข้าไปเอาสาดเข้าไป
<laughs> เชียร์ปลาสวายหรือเชียร์มวยครับตอนนี้โอ้โหโอ้โหน้องนิ่ม
แดงไป
สุดยอดเลยนะครับน้องนิ่มครับตอนนี้นะครับ น้องนิ่มนะครับตอนนี้กำลังดูจากถ่ายทอดสดมาจากจังหวัดระยองเลยครับน้องนิ่มนะ
คือปลาไซนี้นะใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่กับแม่นู๋แดงอีกอะ
ใหญ่มาก
<laughs> โอ้โห
มาแบ่งมามั่งดิโอ้ยอ้าวถือ
โอ้โห ไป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 
อ้าว
ไปให้หมดขนมปังขนมปังอาหารสีอาหารเม็ดไปให้หมด สุดปังพลังอุ้ยโอ้โห อุ้ยกล้องเปียก กล้องเปียกเลยอ่ะ <laughs> อุ้ยเมื่อกี้น้ำเข้ามาเลยอ่ะเห็นว่าทุกคนเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเช็ดกล้องก่อน
สำหรับ EP นี้นะครับต้องขอขอบคุณน้องนิ่มนะครับ FC พี่หนิงพี่ตั้มแล้วก็แม่นู๋แดงนะครับจากจังหวัดระยองนะครับที่
ครับ
ส่งนะครับค่าอาหารปลานะครับมาร่วมทำบุญให้อาหารปลาหน้าวัดและได้ทำคอนเทนต์สนุกๆกันในวันนี้นะครับ
ได้ทำบุญร่วมกันด้วย
ใช่
นะครับ
สำหรับน้องๆนะครับที่ชอบ EP นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะครับ
EP ต่อไปนะคะจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปดูอะไรนะคะฝากติดตามกันด้วยวันนี้พี่หนิงพี่ตั้มและแม่นู๋แดงไปกันก่อนนะบ๊ายบาย